สถานที่พร้อมแล้วทำเลได้แล้วใจพร้อมแล้วผมจะทำแล้ว
อ่า ทำละ
ผมจะต้องเตรียมตัวอย่างไรก่อนที่จะทำเตรียมตัวไงบ้างครับ
เตรียมตัวก็หาเวลามาอบรมก่อนเพราะว่ามันจะมีระยะเวลาก่อนจะเปิดร้านเนี่ยก่อสร้างกันประมาณสักขอใบอนุญาตสักเดือนหนึ่งก่อสร้างสักเต็มที่สองเดือนก็ประมาณสามเดือนช่วงนี้ก็จะมีเวลาจะต้องมาอบรมนะครับเคลียร์ตัวเองเคลียร์เวลาให้พร้อมเพราะว่าในช่วงเปิดร้าน
ครับ ครับ อ่าครับ อ่าอบรม ครับ
สามถึงหก เดือนแรกเนี่ยอาจจะต้องมีเวลากับมันเยอะหน่อย
เราก็จะเริ่มเซตทีมงานด้วยทีมงานเราก็จะที่จะเป็นสาขาเราก็จะฝึกเริ่มฝึกน้องแล้วครับผม
ใช่เซตทีมงาน ใช่ใช่ส่วนวันเปิดเนี่ยก็แล้วแต่เลยนะครับผมเจอตั้งแต่แบบเปิดก็เปิดเลยเอาตามฤกษ์สะดวกจนบางท่านก็แบบมีพิธีการมีพิธีอะไรก็แล้วแต่ความสะดวก
แต่ แต่ตอนนี้อาจจะนิดนึงเพราะว่าด้วยสาขาของโปรเมเกอร์เขาเปิดพร้อมๆกันหลายๆที่อาจจะต้องคุยกับคุณตูนขอคิวเพราะว่าต้องต้อง
อ่า
book คิวเพราะว่าไม่ใช่ว่าคุณลูกค้าจะเปิดทันทีวันนี้วันนี้เลยบางทีมันอาจจะไปชนกับสาขาอื่นที่เขาเปิดพร้อมกันนะครับ
ใช่ อ่าใช่ ใช่ ส่วนใหญ่เราก็จะทำงานร่วมกันนะครับก็คือเราก็จะมี
ครับ
plan ออกมาเรามีกลุ่มไลน์เนาะแล้วเราก็จะทำแผนทำ action plan ออกมาให้กับผู้ประกอบการนะครับโอเคมันอาจจะมีหลุดบ้างหลุดจากการก่อสร้างบางทีติดหน้าฝนหรืออะไรเงี้ยคือถ้าเราเลือกได้เราก็ไม่ค่อยชอบช่วงหน้าฝนในการก่อสร้างนะครับเราพยายามจะสร้างกันช่วงต้นปีท้ายปีนะครับเพราะฉะนั้นอย่างที่คุณเอ็มรู้มามกราอะไรเงี้ย
ครับ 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 อ่าใช่โอ้โห
มกรากุมภาอย่างเงี้ยก็จะเป็นช่วงที่แบบแน่นๆแล้วก็อีกทีนู่นน่ะพวกกลางปีขึ้นไปอะไร
ผม ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นก็เราทำแผนร่วมกันพูดง่ายๆว่าเตรียมตัวเตรียมสตางค์เตรียมใจเตรียมเวลาเข้ามาอบรมแล้วก็เตรียมเวลาที่จะเข้าไปอยู่ร้านนะครับเพื่อหมกมุ่นกับมันสัก
ครับ ครับ
สามถึงหก เดือน
ใช่ครับ
พอมาถึงจุดนั้นเนี่ยมันเหมือนกับคนออกกำลังกาย
อ่าเหมือนคุณตูนไม่ต้องเข้าแล้วปล่อยปล่อยได้แล้ว
อ่าเหมือนเหมือนออกออกกำลังกายช่วงแรกวันสองวันแรกโอ้โหร่างกายมันจะปวดมากแต่พอออกมาสักพักนึงมันจะเริ่มอยู่ตัว
มาปล่อยร้านได้แล้ว ครับ ครับ
เหมือนกันพอหมกมุ่นสักสามเดือนหกเดือนทีนี้มันจะรู้หมดละเดินผ่านร้านเนี่ยมองหางตาก็รู้แล้วเกิดอะไรขึ้นแต่ถ้าเกิดไม่เข้าเลยตั้งแต่เริ่มต้นมันเตรียมตัวปิดได้เลย
อ่า ครับ <laughs>